ใช้หลักการเซนนะฮะสะอาดตาก็สะอาดใจประมาณนี้ นะ ผมจะแนะนำเสมอนะครับใครที่ครับมาครับ
ครับคณะผู้จัด ปีที่สี่ น่าจะจัดทุกปีนะครับเรานะครับวันหนึ่งก็เที่ยวประมาณสักหมื่นคนนะครับที่มาเที่ยวนะครับตอนนี้ก็หมดทุ่งดอกกระเจียวแล้วเนี่ยเราก็ลานหินหน่อนะครับลานหินงามเป็นหินตาประทับของอุทยานถ้าใครมีพาสปอร์ตนะครับก็สามารถที่จะไปถ่ายถ่ายตรงเรดาร์ตรงนั้นได้แต่นักวิ่งทุกคนเนี่ยน่าจะผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มปล่อยตัวเลยนะครับขอให้นักเที่ยวทุกท่านเตรียมความพร้อมกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะนับถอยหลังนะครับ สิบวินะครับเตรียมความพร้อมมีใครยังไม่ได้ ศูนย์
นักวิ่งทุกท่านครับวิ่งออกผ่านประตูโรงเรียนเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้าย
อีกสักพักหนึ่งก็จะเริ่มปล่อยตัวในรุ่น
ไปนะครับผมขอ สิบห้ากิโลเมตรทุกท่านนะครับ
รุ่นหนึ่งสิบห้ากิโลเมตรนะครับ
รวม
หนึ่ง เปิดตัวครับวิ่งได้เลยครับผม ครับขอให้ทุกคนวิ่งสนุก
สาม
รุ่นสุดท้ายครับปล่อยตัวแปดกิโลเมตรครับ
สอง หนึ่งไปได้ไปเลยขอให้มีความสุขนะครับวิ่งให้งาน Trail on the Rock ในปีนี้ด้วยนะครับ
ไปครับรุ่นสุดท้ายไปแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูจุดที่ถ่ายรูปข้างบนกันนะครับทำเป็น ไม้ขึ้นไปนะครับ โอ้ใช้ได้เลยครับสวยสวยสวย เยี่ยม ว้าว โอเค อ๋อ ตรงนี้มีชื่อเพราะมากเลยครับเขาชื่อว่าบันไดสวรรค์นะครับ ด้านนี้ครับ วิวสวยงามมากสุดๆ สุดยอด โอเค ดูพระอาทิตย์กัน
นี่ครับเพิ่งให้ลูกน้องมาปรับ
เห็นบริเวณ พื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาเลยนะครับเมื่อวานที่เราลงไปเดินสำรวจเส้น น้ำตกผาผึ้งแล้วก็ตัว ตัวผาที่ภูเขาจันผานะครับด้านโน้น ข้างล่างนี่เอง ถ้าอากาศดีก็จะเห็นหอ ส่องสัตว์นะครับของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาเลยวันนี้หมอกจัดอยู่ นะ อุณหภูมิที่นักวิ่งนะครับรุ่นแปดกิโลมาถึงแล้ว
เอาลงไปสี่คนแล้วใช่ไหม
สู้ๆครับสู้ๆนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของป่าหินงามเองนะครับ สุดยอดเลยครับ เลยครับผาสุดแผ่นดินนะครับจุดไฮไลท์ของ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในของ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาของเราเหมือนกันนะ อืม สองกิโลครับเดี๋ยวเรามามอบรางวัลครับ สุด
อัศดาวุฒิครับขอเสียงปรบมือ หมดเวลาแล้วครับ
เมตรชายก่อนนะครับ โอเวอร์ออลสิบ
เอาพี่
ครับ